สวัสดีค่ะ พบกับคลิปรีวิวรถสวยของมารวยมอเตอร์นะคะ วันนี้พบกับเซลเมย์ค่ะ และรถที่จะนำมารีวิววันนี้นะคะ เป็น Vigo Smart Cab ตัว G นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 สีเทานะคะ ปี 2009 นะคะ เดี๋ยวมารับชมกันเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจังหน้านะคะ โครเมียมนะคะ ตัดด้วยรมควันสีเทานะคะ แบบนี้นะคะ โลโก้อยู่ตรงกลางนะคะ ส่วนไฟนะคะ จะมีไฟส่องสว่างแล้วก็ไฟเลี้ยวในโคมเดียวกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้จะมีไฟตัดหมอกให้แบบนี้ด้วยค่ะ ส่วนล้อนะคะ ตัวนี้เป็นแม็กของ Vigo นะคะ ได้เป็นแม็กของ Vigo นะคะสำหรับไฟเลี้ยวนะคะ ตัวนี้จะมีด้วยกัน 3 จุดนะคะ จะอยู่ที่ไฟด้านหน้านะคะ แล้วก็ที่แก้มด้านข้าง แล้วก็ที่กระจกมองข้างนะคะ แบบนี้เลยนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นโครเมียมนะคะ มีไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปชมกันที่ด้านในบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็น Vigo ตัว G นะคะ เป็น Smart Cab นะคะ แคปเปิดได้กว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ ภายในจะเป็นโทนสีเทานะคะ ตัดด้วยสีเบจแบบนี้นะคะ ของเราจะซักทำความสะอาดเบาะพรมนะคะ ให้ลูกค้าแบบนี้นะคะ ทุกคันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีเป็นเครื่องเสียงให้ด้วยนะคะ จัดเต็มเลยนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้นะคะเราจะมีจอให้ด้วยนะคะ มีเครื่องเสียงให้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว G นะคะ จะมีถุงลมนิรภัยให้นะคะ2ลูกนะคะ ตรงที่คนขับแล้วก็คนนั่งนะคะ ตัวนี้ค่ะมาดูกันที่ห้องเครื่องบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ 2005 นะคะ มีทั้งระบบเบรก ABS แล้วก็มี Airbag ให้นะคะ เครื่องยนต์สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ เพจเดิมนะคะ แบตเรามีการเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ แล้วก็รถของมารวยเนี่ยมีรับประกันหลังการขายให้ด้วยนะคะ นานสูงสุดถึง 3 เดือนค่ะสำหรับ Vigo Smart Cab ตัว G นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 39,000 บาทนะคะ ค่างวด 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ตลอดอายุสัญญานะคะสำหรับลูกค้านะคะ ท่านใดที่มองหารถสวยๆ คุณภาพดีนะคะ อย่าลืมนึกถึงมารวยมอเตอร์นะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0898566262 นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ของเมย์นะคะ หรือจะทักไปที่เพจ Facebook นะคะ มารวยมอเตอร์รถยนต์มือสองได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอจบคลิปรีวิวรถสวยเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ